สวัสดีครับ วันนี้ พาเจ้าตัว M60 มานำเสนอนะครับ รถสภาพสวย สีเดิมๆนะครับ จะมีเก็บภายนอกนิดหน่อย สีตัวพวกนี้จะเป็นสีเดิมๆทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ดีนะครับ สีตัวเป็นสีเดิมๆ คลัตช์มีตัดแล้วนะครับ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ เครื่องเดิม สีเดิมไม่เคยแกะนะครับ คานหน้าซีล้อหน้ามีเปลี่ยนนะครับ คานใบดันด้านล่างสีเดิม ยางเปลี่ยนใหม่สีเส้นนะครับ เป็นยางใหม่ ห้องโดยสารเบาะหนังหุ้มใหม่นะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวามีเก็บสีนะครับ คันเกียร์ชุด control ต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ มาดูด้านท้าย สีเทาเป็นสีเทาเดิมนะครับ รถไม่ได้ลงนา หูช้าง ไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยดามนะครับ ทั้งสองข้าง ซีลล้อมีเปลี่ยนตามอายุการใช้งานนะครับ แต่โดยรวมถือว่าสวยครับเดิมๆ ห้องโดยสารอีกด้านหนึ่งชุด control สมบูรณ์ดีไม่มีรอยดัดแปลง สีตัวสวยนะครับ เดิมๆทุกอย่างเครื่องเดิมนะครับ แป๊บไฮดรอลิกเดิมๆคานด้านล่างเดิมหมด คานหน้าสีเดิมด้านนี้เปลี่ยนคันส่งหน้าไปอันหนึ่งนะครับ คันนี้ราคา 449,000 บาท มีใบดันหน้าและผานพรวนช้าง เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ เครื่องดีระบบไฮดรอลิกปกติ ยกขึ้นยกลงไม่ต้องเร่งช่วยนะครับ น้ำหนักพวงมาลัย หมุนซ้ายหมุนขวาปกตินะครับ ไม่หนัก ระบบเกียร์ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลัง ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ เฟืองท้ายเวลาวิ่งไม่หอน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็คล่องตัวดีครับ รถพื้นฐานเดิมๆนะครับ เก็บงานภายนอกนิดหน่อย อันนี้วิ่งเกียร์ 3 เกียร์ 4 ไฮนะครับ ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ ขายไม่แพงครับ 440,000 ราคาก็ยังต่อรองได้ ขายแพงไม่ได้ครับ ตอนนี้ M62 มาใหม่แล้ว ถ้าสนใจนะครับ โทรติดต่อ 063-453-9224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ